สวัสดีครับผมเต้นะครับ วันนี้มีรถกระบะนะฮะปีใหม่เครื่องเดิมสีเดิมโรงงานเลยนะฮะมานำเสนอทุกท่านอีกแล้วนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ Toyota Revo 2.4E ปี 2017 นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 เองนะฮะ รับรองว่าผ่อนสบายๆนะครับผมสูงสุดเลยได้ 84 งวดนะฮะ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็นตัว E รองท็อปนะครับ มีทำอะไรได้บ้างนะครับ ไม่ต่างกับตัวท็อปเลยนะฮะกระจกไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับ ฟังก์ชันก็ครบครันไม่แพ้เลยดีกว่านะฮะผม เจ้าตัวนี้นะฮะก็จะมีโหมด 2 โหมดให้ปรับด้วยกันนะครับ เป็น Eco Mode และ Power Mode นะครับ เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับผมไม่มีกรอนะครับ โปรโมชั่นของทางเต็นท์เรานะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์เข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศนะครับ 1 ปี ช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้นะครับ ใครไม่สามารถมาได้เรามีบริการนะครับไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับผม เต็นท์ของเรานะครับ Exchange Center นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะฮะ ตรงข้ามกับซอยกันตนาเลยนะครับ ศูนย์รถมือสองนะครับ เกรด A คุณภาพดีต้องที่นี่เท่านั้นนะครับ